รายงานประเมินผลพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายวานิช โศกศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสังซาวังน้ำขาว ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสังซาวังน้ำขาว ตั้งอยู่ที่ หมู่ 8 ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เด็กดีศรีสังซา ไหว้สวย ยิ้มใส มีไมตรีจิต วิสัยทัศน์ คุณธรรมนำหน้า การศึกษาได้มาตรฐาน สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 106 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 8 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยครูมีแผนการจัดการเรียนการสอน และสามารถจัดการเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างมีคุณภาพ 2. การจัดหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย และเท่าทันกับสถานการณ์ โดยมีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การปรับปรุงหลักสูตร โดยมีการนิเทศติดตามอยู่เสมอ 3. การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน เช่น สื่อที่ใช้ในห้องเรียน ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ที่ได้มาตรฐานตามหลักสูตรสถานศึกษา 4. การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีของการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครู80%จัดทำรายงานการใช้ พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา 5. การนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุม วางแผนการนิเทศติดตาม และจัดทำเครื่องมือการนิเทศติดตาม เพื่อให้ครูได้รับการนิเทศอย่างทั่วถึง อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง โดยการนิเทศการจัดการเรียนรู้จากผู้อำนวยการ และนำผลการนิเทศไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ 6. การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียน และนวัตกรรมแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และมีคู่มือในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 กลุ่มงาน มีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน 2. การบริหารจัดการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ทำให้การสนับสนุนทางการศึกษา 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนส่งเสริมและช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำคำสั่งและคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน ระบบคัดกรองนักเรียนยากจนระดับสพฐ กองทุนเพื่อการเสมอภาค กสศ โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือนักเรียนรอบด้าน รวมทั้งช่วยเหลือดูแลในด้านทุนทรัพย์ เพื่อให้เป็นปัจจัยในการเรียนของนักเรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ภายใต้ระบบควบคุม ตรวจสอบคุณภาพการบริหารงาน คุณภาพรูปแบบ Deming Cycle วงจรเดมมิง 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครูมีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาระการอ่านและการเขียนทุกช่วงชั้น เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้ทักษะการสอนบันไดขั้น ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย เครือข่ายผู้ปกครอง มีการประชุมวางแผน และรายงานการจัดทำโครงการ และมีการรายงานการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนและเครือข่าย ทั้งการเป็นผู้ให้บริการและผู้รับสนับสนุนด้านต่างๆ ในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ครูและบุคลากร นักเรียน ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการนำของผู้อำนวยการ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี 2. การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายวานิช โศกศรี มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาระการอ่านและการเขียน โดยใช้ทักษะการสอนบันได 5 ขั้น และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้ทักษะการสอนบันได 5 ขั้น กระบวนการพัฒนา 1. กำหนดนโยบายการอ่านออกเขียนได้ 2. พัฒนารูปแบบการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการออก การเขียนได้ โดยใช้ทักษะการสอนบันได 5 ขั้น 3. กำหนดกระบวนการทำงาน โดยใช้การบริหารเชิงคุณภาพ PDCA 4. กำกับติดตาม โดยใช้ 4A Tracking System 5. สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนชั้นป. 1 ถึง 3 มีความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ร้อยละ 90 สูงกว่าค่าเป้าหมาย 2. ผู้เรียนชั้นป. 4 ถึง 6 มีความสามารถด้านการอ่านคล่องเขียนคล่อง ได้ร้อยละ 90 สูงกว่าค่าเป้าหมาย ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย โดยพัฒนารูปแบบการสอน การอ่านออกเขียนได้ ทักษะการสอนบันได 5 ขั้น สู่การพัฒนา ผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. นักเรียนมีความสามารถด้านอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และสื่อสารได้ตามเกณฑ์